สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาอยู่วัดบางน้ำผึ้งนอกนะครับ เอาความสวยงามให้พี่น้องนะครับเด้อ วัดบางน้ำผึ้งนอก ก็ถ่ายเอาสิ่งมงคลไว้เหมือนกันนะครับ เบิ่งแล้วก็ให้เฮงๆปังๆเด้อครับเด้อ นี่ครับ ความสวยงาม เบิ่งแล้วก็เฮงๆปังๆเด้อครับเด้อ วัดบางน้ำผึ้งนอก สวยงามครับ ถ่ายเบิ่งบริเวณครับ นักท่องเที่ยวก็หลายเลยครับเด้อ ถ่ายช่วงนี้แดดเปรี้ยงเลยครับ เที่ยงแล้วครับ ให้เบิ่งบริเวณวัดเพิ่นเด้อครับเด้อ ครับสวยงาม โน้นก็จะเป็นท่าเรือเลยครับ ลงท่าเรือคือกันครับพระประแดงเลยครับ ความอลังการมาให้ดูเลยครับเด้อ ทุกวัดก็ต้องมีแหละครับผม เบิ่งกายแห้งปังๆเลยครับเด้อ สวยงามครับ ให้ดูหลายๆองค์ หลายๆมุมเลยครับ นี่ครับ เบิ้งแล้วก็แห้งๆปังๆเลยครับเด้อ เอาความสวยงามให้พี่ให้น้องเบิ้งเลยครับ อยู่กับ สวยงามบ่ครับพี่น้องว่าสวยงามบ่ วัดบางน้ำผึ้งนอกเด้อครับเด้อผู้ใดมาเที่ยวก็มาได้เด้อครับ ที่ไทยเบิ่งวัดสุหมองครับ นี่ครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ สวยงามครับ และนี่คือองค์จำลองนะครับ พระแก้วมรกตครับ เบิ่งแล้วก็มีโชคไม่ใช่เด้อครับเด้อ ผมอยู่วัดบางน้ำผึ้งนอกเลยครับ นะครับ สวยงามตระการตาได้ครับเด้อ ครับ เบิ่งแล้วก็ เฮงๆปังๆครับ สวยงามบ่พี่น้องว่า มีโชคไม่ใช่เด้อครับข้างบนกับองค์ใหญ่เด้อครับเด้อ ครับผมขอบคุณครับ